ไม่ว่าจะอยู่ยุคไหนหรือเป็นคน gen ไหน หากเรามีสถานะเป็นลูกค้าก็ย่อมอยากได้สินค้าที่คุ้มค่าคุ้มราคาจริงไหมคะ ดังนั้นร้านค้าต่างๆ จึงพยายามคิดเทคนิคหรือกลยุทธ์ทางตลาดมาเพื่อมัดใจลูกค้า โดยหนึ่งเทคนิคที่สำคัญหากธุรกิจไหนหรือร้านค้าไหนยังไม่ได้ทำถือว่าพลาดมากๆค่ะ นั่นคือแคมเปญส่วนลด สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการเล่าในบ้านค่ะ รายการที่จะมาแบ่งปันสาระดีๆ และเทคนิคการขายสุดปังให้กับร้านค้าบน NocNoc ค่ะ วันนี้มีเรื่องมาเล่าให้ทุกคนฟังอีกแล้วนะคะ ซึ่งเรื่องนี้นะคะเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับยอดขายของร้านค้าโดยตรงเลยค่ะ เพราะนี่คือตัวแปรสำคัญเลยนะคะ ที่จะทำให้เราตัดสินว่าร้านค้าของเราจะต้องไปต่อหรือว่าพอแค่นี้ แต่ทุกคนไม่ต้องกังวลไปนะคะ เพราะทาง NocNoc ของเรามีนโยบายที่จะ support ผู้ขายให้เติบโตไปด้วยกัน เราจึงมีแคมเปญใหม่ที่พร้อมเพิ่มโอกาสทางการขายให้กับผู้ขายทุกท่านค่ะ แต่ก่อนที่จะไปรู้กันนะคะว่าแคมเปญนี้คืออะไร ฝากทุกคนกดติดตามและกดแจ้งเตือนช่อง NocNoc Academy ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดสาระดีๆค่ะ อิมเชื่อว่าทุกร้านค้านะคะ รู้จักคำว่าส่วนลดกันดีอยู่แล้วใช่ไหมคะ ซึ่งโดยปกติแล้วนะคะ หากร้านค้าทำส่วนลดให้กับลูกค้า ร้านค้าจะต้องเป็นผู้รับผิดชอบส่วนต่างตรงนี้เอง เพราะถือว่าเป็นการทำการตลาดของทางร้านค้า แต่ทาง NocNoc ของเรานะคะ เล็งเห็นถึงความสำคัญในการผลักดันยอดขายของร้านค้าบนแพลตฟอร์ม เราจึงคิดแคมเปญใหม่มาเพื่อ support ผู้ขายโดยตรงเลยค่ะ นั่นคือแคมเปญส่วนลดร่วม แคมเปญส่วนลดร่วมกันนะคะ คือแคมเปญที่ทาง NocNoc จัดขึ้นให้แก่ร้านค้าบน NocNoc ค่ะ โดยเป็นการให้ส่วนลดลูกค้าร่วมกับทางร้านค้านะคะ นั่นหมายความว่าหากร้านค้าเข้าร่วมแคมเปญส่วนลดร่วมกัน ร้านค้าจะไม่ต้องเป็นผู้รับผิดชอบส่วนต่างตรงนี้แต่เพียงผู้เดียวค่ะ เพราะทาง NocNoc ของเราจะช่วย support เพิ่มเติมให้ โดยร้านค้าจะรับผิดชอบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์และ NocNoc จะ support เพิ่มให้อีก หกสิบเปอร์เซ็นต์ของส่วนลดนั้นค่ะ ซึ่งภายใต้แคมเปญส่วนลดร่วมนะคะ เราจะแบ่งส่วนลดออกเป็นแต่ละระดับค่ะ เช่น สิบเปอร์เซ็นต์ สิบสองเปอร์เซ็นต์ และ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ โดยในแต่ละเดือนนะคะ จะมีเปอร์เซ็นต์ของแต่ละระดับที่แตกต่างกัน ซึ่งผู้ขายสามารถศึกษารายละเอียดเพิ่มเติม หรือเงื่อนไขแต่ละแคมเปญได้ที่หน้า Seller Center ค่ะ ซึ่งทางร้านค้านะคะ สามารถเลือกเข้าร่วมแคมเปญต่างๆ ได้เอง โดยสังเกตที่แท็กว่าแคมเปญไหนเป็นแคมเปญที่ห้ามพลาด และแคมเปญไหนเป็นแคมเปญสุดฮิตของเดือนค่ะ เราลองมาดูสถานการณ์ตัวอย่างกันนะคะ สมมุติว่ามีลูกค้าซื้อสินค้าในร้านค้าของเรา ห้าพัน บาท ร้านค้าเข้าร่วมส่วนลดอยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ ลูกค้าก็จะได้รับส่วนลด ห้าร้อย บาทค่ะ โดยแบ่งเป็น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ร้านค้าเป็นผู้จ่าย สองร้อย บาท และอีก หกสิบเปอร์เซ็นต์ NocNoc support เพิ่มให้อีก สามร้อย บาท รวมเป็นส่วนลด ห้าร้อย บาทค่ะ ทำให้ลูกค้านะคะได้ส่วนลดสูงสุด ช่วยให้การตัดสินใจซื้อง่ายขึ้นค่ะ และยังเป็นอีกหนึ่งช่องทางที่ช่วยเพิ่มโอกาสทางการมองเห็นผ่านการโฆษณาของทาง NocNoc ไม่ว่าจะเป็น Facebook หรือ Instagram ค่ะ ซึ่งแคมเปญนี้นะคะ ผู้ขายสามารถกดเข้าร่วมได้เอง โดยการกรอกฟอร์มบนหน้า Seller Center แบบไม่ต้องรอคัดเลือกเลยค่ะ และยังสามารถเลือกเข้าร่วมบางแคมเปญหรือบางระดับได้ในแบบฟอร์มลงทะเบียนเลยค่ะ แต่มีข้อควรระวังนิดนึงนะคะ แคมเปญนี้หากเราเข้าร่วมแล้วนะคะ จะไม่สามารถเลือกสินค้าเข้าร่วมบางรายการสินค้าได้ แต่สินค้าในร้านค้าของเราทั้งหมดจะได้รับการสนับสนุนส่วนลดตลอดระยะเวลาแคมเปญเลยค่ะ เห็นไหมคะว่า NocNoc ของเราไม่เคยทิ้งผู้ขายให้เดียวดายเลยค่ะ เราพร้อม support และผลักดันผู้ขายให้เติบโตไปด้วยกันสำหรับร้านค้าไหนที่กำลังรับชมอยู่นะคะ และอยากเข้าร่วมแคมเปญนี้แล้วเนี่ยสามารถไปที่หน้า Seller Center เพื่อกดเข้าร่วมแคมเปญได้เลยค่ะ หรือติดต่อเจ้าหน้าที่ได้ตามช่องทางตรงนี้เลยนะคะ และหากใครมีคำถามหรือข้อสงสัยสามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปวิดีโอได้เลยค่ะ อิมจะมาช่วยตอบทุกคำถามเลยค่ะ และที่สำคัญเลยนะคะ อย่าลืมกดติดตามในทุกช่องทางของ NocNoc Academy ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกสาระดีๆ และอัปเดตข่าวสารสำหรับผู้ขายบน NocNoc ค่ะ วันนี้รายการเล่าในบ้านจบลงแล้วนะคะ พบกันใหม่ อี พี หน้าจะเป็นเรื่องอะไรนั้นฝากทุกคนติดตามด้วยค่ะ